ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการ พุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ 18 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2568 นะก็เป็นเช้าวันจันทร์ เป็นวันทำงานของใครหลายๆคน ก็เข้าสู่สภาวะปกติของการทำงาน ในวันต้นสัปดาห์ สำหรับข้าราชการก็ทำงานกัน 5 วัน นะวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดพักผ่อน ได้มีโอกาสอยู่กับครอบครัว ได้มีโอกาสหยุดทำภารกิจการงานตามบ้านตามเรือนของตนเอง มันก็วนลูปอย่างนี้โยมในทุกๆสัปดาห์ เว้นเสียแต่ว่าสัปดาห์ไหนอาทิตย์ไหนเนี่ย มีวันหยุดยาวๆนะเช่น เหมือนดั่งวันแม่ที่ผ่านมาที่หยุดตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็วันอังคาร ก็ถือว่าเป็นวันหยุดยาว4วัน ก็คงจะได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง นั่นคือในส่วนของ คนที่ทำงานข้าราชการ นะแต่ส่วนคนที่ทำงานทั่วไป ไม่ได้เป็นข้าราชการก็ต้องบอกว่าชีวิตนี่ แทบจะไม่มีวันหยุดเลย นะทำงานกันทุกวัน หาวันหยุดแทบไม่เจอโยม นะต้องทำกันอย่าง ขยันขันแข็ง หรือถ้าเป็นคำของคนโบราณบอกว่าน่าจะประมาณว่าปากกัดตีนถีบ นะก็ถือว่าทำหน้าที่กันไปอย่างน้อย การที่เรามีงานทำและยังทำงานได้เนี่ยถือว่าเราพึ่งพาตนเอง เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วโยมดีกว่าว่าเราทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นในส่วนของการทำงานก็เป็นกำลังใจในเบื้องต้นแล้วกัน ให้กับทุกๆชีวิตที่ต้องดิ้นรนเพื่อการอยู่รอด นะในสังคมณปัจจุบัน เอาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะมีขาดหายไปหลายวัน ต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วย นะด้วยภารกิจหลายๆอย่าง นะก็อาจจะมีทำให้คลาดเคลื่อนเรื่องของเวลา จึงกล่าวว่าขออภัยในห้วงเวลาที่ผ่านมา ก็เอาปัจจุบันเป็นพื้นฐานแล้วกัน นะอย่างที่เคยบอกว่าถ้าวันไหนปัจจุบัน คือวันที่มาก็คือมานะวันไหนที่ขาดก็คือขาดโยม <laughs> เอาปัจจุบันเป็นเกณฑ์เนาะให้ท่านทั้งหลายได้เรียนรู้ร่วมกันเอาเช้านี้มีคติธรรมง่ายๆสั้นๆขึ้นมากล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง นะ เป็นแค่คิดมุมมองทางคติธรรม ย้ำว่าเป็นแง่คิดมุมมอง จะบอกว่าเป็นบทสอนใจก็อาจจะว่าได้ เนี่ยอยู่ที่ว่าท่านทั้งหลายจะพิจารณาในมุมไหนอย่างไร มีคำกล่าวว่าเขาบอกว่าเวลาชีวิต นะ พูดถึงเรื่องของเวลาชีวิต เขาบอกว่าเวลาชีวิตของเราเนี่ยลดลงไปทุกวันควรเลิกเสียดายอดีตได้แล้ว นี่โยมเขากล่าวอย่างนี้ บอกว่าเวลาชีวิตของเราเนี่ยลดลงไปทุกวัน เลิก เสียดายอดีตได้แล้วโยม นี่คือสิ่งที่ เราควรพินิจแล้วก็พิจารณา นะเขาบอกว่าเวลาชีวิตเราลดลงไปทุกวันเราควรเลิกเสียดายอดีต แต่ก็จริงนะพูดถึง ถามว่าเรา ที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยที่ใช้เวลาชีวิตมาแล้วหลายสิบปีเนี่ยอย่างอาตมาก็40กว่าปีโยม อย่างโยมที่ฟังอาตมาอยู่ไม่ว่าจะผ่านรายการวิทยุของสวท.สุโขทัยหรือผ่าน Facebook ก็ตาม โยมก็แทบไม่ต่างจากอาตมาบางคนมากกว่าอาตมาเกือบจะเท่าตัว นั่นคือเวลาชีวิตที่มันล่วงเลยผ่านพ้นมา โยม แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยโยม มันไม่เท่ากับเวลาที่โยมใช้มาหรอก มันน้อยกว่าแน่นอน ถามว่าเวลาชีวิตของตัวอาตมาภาพเองก็เหมือนกันณปัจจุบันใช้มา40กว่าปีถามว่าเวลาที่เหลือเนี่ยถึง40ปีไหมโยมว่า ถ้าให้อาตมาภาพประเมินตัวเองนะ อาตมาว่าเวลาชีวิตของอาตมาที่เหลืออยู่ไม่น่าจะถึง40ปีโยม นะอาจจะเหลือสัก10ปี หรือ10ปีก็อาจจะไม่ถึงด้วยร่างกายที่มันเริ่มแปรสภาพแปรเปลี่ยนไป โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่ปรากฏขึ้น ก็เป็นนิมิตหมายเป็นสัญญาณเตือนสัญญาณบอกให้เราได้รู้ว่า นะเวลาของเรามันเหลือน้อยลง ดังนั้นถึงบอกว่าท่านผู้ฟังที่นั่งฟังอยู่ไม่ว่าจะนั่งฟังผ่านวิทยุหรือผ่านโทรศัพท์มือถือที่ชมทาง Facebook ก็ตาม ถามว่าเวลาที่เราใช้มา แล้วเนี่ยหลายสิบปีกับเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยมันแทบจะเทียบกันไม่ได้เลยไอ้ที่ใช้ไปแล้วเนี่ยมากกว่า แต่ไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เวลาที่น้อยนิดท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทีนี้บอกว่าเวลาที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันเป็นเพียงเวลาที่น้อยนิด นะจึงกล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่า นะเราอย่ามัวเสียเวลาโยมหรือเลิกเสียดายในส่วนของอดีต นะเราจึงไม่ควรเสียเวลาเนี่ย ไปเสียดายอดีตที่มันผ่านพ้นไปแล้ว เพราะว่าเรื่องราวในอดีตไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามโยมโอกาสที่เราจะกลับไปแก้ไข ไม่ได้แล้ว คือมันมีแต่แค่เดินหน้าต่อแล้วทำปัจจุบันของตนให้ดี ไม่ทำผิดพลาดซ้ำเหมือนในอดีตอีก มันทำได้แค่นั้นเลยโยม ทำได้แค่เพียงแค่เดินหน้าต่อไป และไม่ทำผิดพลาด เหมือนในอดีตอีก เรามีหน้าที่ทำได้แค่นั้น จึงกล่าวกับท่านผู้ฟังว่าอดีตที่มันผ่านไปแล้ว นะมีคำสวดของพระบอกว่าบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ส่วนบุคคลใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ นี่คือบทสวดมนต์มีอยู่แต่เป็นภาษาบาลีแล้วก็ภาษาไทย เมื่อก่อนอาตมาสวดกับโยมบ่อยนะแทบทุกวันนะ ตอนเย็นเมื่อก่อนในห้องนี้ที่อาตมานั่งจัดรายการ ธรรมะเนี่ย นะเป็นห้องสวดมนต์ซึ่งเมื่อก่อนสมัยก่อนโควิดนี่ ทุกๆเย็นจะมีคนมาร่วมสวดมนต์ด้วยทุกวัน ตอนเย็น นะ 5 โมงเย็นของทุกๆวัน แต่ตั้งแต่มีโควิดมานะกิจกรรมเหล่านี้ก็จางคลายหายไป กิจกรรมเหล่านี้จางคลายหายไปแต่ก็มีกิจกรรมใหม่มาทดแทนก็คือการ สาธยายหรือการสวดธรรมจักร ที่ให้ชื่อว่าธรรมจักรซันเดย์นี่แหละโยม เข้ามาทดแทนกิจกรรมทุกเย็นที่เราได้สวดมนต์กัน นะแต่ปัจจุบันก็ในเรื่องของการสวดธรรมจักรก็จะมีคนประมาณสัก30 คนโดยประมาณ นะคนเพิ่มขึ้น พื้นที่อาจจะแคบลง นะเพราะว่าคนมากขึ้นมากขึ้นแต่ขอให้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน นะเพราะอย่างน้อยมันก็เป็นนิมิตหมายบอก นะว่าคนเริ่มสนใจพุทธศาสนามากขึ้น ในแบบที่ควรจะเป็น เนาะ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวคราว ในส่วนของพระสงฆ์เนี่ยมากมายก่ายกองที่บั่นทอนศรัทธาของญาติโยม แต่อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องแยกว่าเป็นรายบุคคลไป โยม นะเราก็ต้องแยกว่าเรื่องมันเกิดขึ้นเป็นรายบุคคลจะไปเหมารวมพระสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลก็ไม่ได้ นะเหมือนยกตัวอย่างว่าโยมปวดฟันน่ะ โยมปวดฟันซี่ไหนซี่ไหนมันโยกมันคอนก็ต้องถอนมันซี่นั้นใช่ไหม แต่ถ้าเราบอกว่าเราปวดฟัน นะแล้วก็บอกหมอว่า อาตมาปวดฟันหรือฉันปวดฟันช่วยถอนฟันออกจากปากให้หมดหน่อย นะถามว่ามันก็แก้ไม่ถูกจุดใช่ไหมล่ะ ซี่ไหนโยกปวดซี่ไหนก็ถอนมันซี่นั้น นะ ไม่ใช่ว่าปวดฟันซี่เดียวถอนหมดปากเลย นะมันก็เป็นการแก้ที่ไม่ถูกต้องนี่ยกตัวอย่างเปรียบเทียบ เหมือนกันในทางพุทธศาสนาก็เหมือนกัน นะเราได้เสพข่าวใดๆที่เกี่ยวกับพระเนี่ยโยมก็ต้องแยกว่า มันเป็นเรื่องของบุคคลอาตมาเคยพูดแล้วว่าพระก็เป็นเหมือนลูกชาวบ้าน ที่พยายามเข้ามาขัดเกลาตัวเอง นะให้ดี นะเข้ามาพัฒนาตนเองแต่หากแม้นว่ารูปหนึ่งรูปใดนั้น ไม่อาจที่จะเอาชนะกิเลสตัวเองได้ก็พ่ายแพ้ไป สุดท้ายก็ต้องสึกขาลาเพศไป ใช้ชีวิตเป็นความเป็นคฤหัสถ์เป็นฆราวาสญาติโยม นะรูปไหนอดทนได้ก็อยู่ต่อไป นะส่วนอยู่แล้วจะดีหรือเลวทรามก็ไม่อาจกล่าวในส่วนตรงนั้น เพราะไม่มีใครรู้ดีเท่าตนโยม นะ คนนอกไม่รู้ดีเท่ากับตัวเองนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นโยมก็เหมือนกันที่นั่งฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตเนี่ย โยมจะดีหรือเลวก็ไม่มีใครบอกได้ 100% ยกเว้นตัวโยมเองจะวินิจฉัยตัวเอง แล้วโยมก็จะรู้ตัวด้วยว่าเอ๊ะคนอย่างฉันนี่ถือว่าดีหรือเลวใช่ไหม บางทีเราเองยังไม่สมบูรณ์แบบ 100% เลยเรายังมีข้อบกพร่องในบางจุด นะแม้กระทั่งบางครั้งเรารู้ว่าการนินทาว่าร้ายคนอื่นไม่ดี เราก็ยังเผลอที่จะทำเลย นี่คือยกตัวอย่างว่าแม้การเรียนรู้แล้วหักห้ามใจของตัวเราเองนั้น บางครั้งก็ยังทำได้ยากเลยโยมแล้วเหตุไฉนเราจึงไปคาดหวังกับบุคคลภายนอก ซึ่งเขาก็พยายามที่จะอดทนอดกลั้นเหมือนที่ท่านทั้งหลาย กำลังอดทนอดกลั้นอยู่เหมือนกันนี่ล่ะ เนาะ ก็เรียนรู้กันไปนะเอาที่ท่านทั้งหลายพึงพอใจก็แล้วกัน นะ ดังนั้นจึงกล่าวว่าเวลาชีวิตของเราเนี่ยลดลงไปทุกวันทุกวันทุกวันโยม นะจึงไม่มีเหตุอันใดที่จะต้องไปนึกถึงอดีตที่มันผ่านพ้นมาแล้ว นะจริงๆแล้วควรที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วพัฒนาให้มันดีขึ้นดังที่กล่าวแล้ว เพราะการที่เราจะจมปลักอยู่กับอดีตเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อันใดเลย จงเอาอดีตนั่นแหละมาเป็นประสบการณ์สอนปัจจุบัน อดีตถ้าหากว่าเคยผิดพลาดโยม ก็จงเอาความผิดพลาดนั่นแหละมาเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้เราเรียนรู้ว่าปัจจุบันเราควรใช้ชีวิตอย่างไร ควรเดินในเส้นทางชีวิตลักษณะอย่างไหน ที่มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในอดีตที่ผ่านมา นี่คือยกตัวอย่างเปรียบเทียบ ให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟัง อีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่าความสุขไม่ได้เกิดจากการมีเท่าไหร่ แต่ความสุขอยู่ที่เราพอเมื่อไหร่ อันนี้คือคำเปรียบเปยหรือเปรียบเทียบ ว่าความสุขเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเรามีเท่าไหร่ แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าเรานั้นรู้จักพอเมื่อใด เท่านั้นเอง นะเหมือนที่อาตมาเมื่อวานนี้อาตมายกคำของโยมท่านหนึ่งมากล่าวให้กับญาติโยมที่มาสวดธรรมจักรได้ฟังตอนเย็น คือตอนฉันเช้าเนี่ยเมื่อวานวันพระใช่ไหมโยมท่านหนึ่งเล่าให้อาตมาฟังว่าเขาไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง บอกว่ามีคนถามว่า ทำไมนักธุรกิจเนี่ย ที่รวยระดับโลกเนี่ย ไม่มีใครนับถือพระพุทธศาสนา โยมเล่าให้ฟังว่าไปเจอคลิปหนึ่งว่ามีคนถามลักษณะอย่างนี้ว่าทำไมนักธุรกิจที่รวยระดับโลก ทำไมเขาไม่นับถือพุทธศาสนา แล้วโยมท่านนั้นก็บอกว่าเป็นคำถามที่ถามง่ายแต่ตอบยาก นะ เสร็จแล้วโยมก็บอกว่าคนตอบเขาตอบว่าเพราะว่าพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้ใครร่ำรวย แต่พุทธศาสนาเนี่ยสอนให้คนเข้าใจทุกข์แล้วก็กำจัดเหตุแห่งทุกข์ นะ ไม่ได้สอนให้ใครร่ำรวย นักธุรกิจเหล่านั้นเขาเลยอาจจะไม่ได้สนใจความเป็นพุทธศาสนา นะถามว่าพูดคำตอบนี้ก็เป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมนะ อาตมาก็เลยมาขยายผลกับโยมที่มาสวดธรรมจักร นะหรือมาปฏิบัติธรรมมาจำไม่ได้ว่าอาตมาพูดห่วงเวลาไหน ช่วงธรรมจักร หรือว่าช่วงปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ไม่แน่ใจ นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นพุทธศาสนาเนี่ยโยม นะมันไม่จำเป็นว่า ทำไมคนที่เขารวยระดับโลก ถึงไม่นับถือ นะถึงไม่นับถือหรือไม่เคารพในส่วนของความเป็นพุทธศาสนา อย่าว่าแต่คนรวยระดับโลกเลยโยมแม้คนจนระดับโลกถ้าใจเขาไม่เปิดเขาก็ไม่สามารถสัมผัสได้ ดังนั้นที่การที่จะเคารพหรือนับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ฐานะว่าคนคนนั้นเนี่ย มีเท่าใด จะรวยมากรวยน้อยจะมีมากมีน้อย มันไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้ว่าเขาจะต้องนับถือพระพุทธศาสนา แต่ส่วนที่เป็นข้อบ่งชี้สำคัญที่สุดก็คือใจของแต่ละบุคคลนั่นแหละ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใจของแต่ละบุคคลที่มองเห็นประโยชน์ นะ ใจของแต่ละบุคคลที่สามารถสัมผัสได้และเข้าใจถึงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โยม ดังนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ฐานะว่าคนคนนั้นจะรวยหรือว่าจน จึงนับถือพระพุทธศาสนา แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าเขามองเห็นประโยชน์ ของการนับถือพระพุทธศาสนาหรือไม่ ก็เท่านั้นเองท่านผู้ฟังทั้งหลาย เดี๋ยวจะมาดูคลิปข่าวช่วงนี้นะบางคนเนี่ยเดี๋ยวเมื่อเช้านี้เปิดโทรศัพท์มา เห็นคลิปหนึ่งก็เลยเข้าไปฟัง นะปรากฏว่าคิดเกี่ยวกับวัดแถวนครปฐมอีกแล้ว นะ เรื่องการขนรถโบราณอะไรต่างๆออกจากวัดนะเห็นว่ามีขนอะไรสักอย่างใส่ในลังเหล้าลังเบียร์หลายสิบลังออกจากวัด นี่ยกตัวอย่าง นะข่าวว่าอย่างนั้นจริงเท็จไม่รู้ นะ แถวนครปฐม แล้วคนที่ออกมาพูดก็มาพูดกึ่งเชิงเปรียบเทียบว่า เนี่ย ทำบุญกับวัดเห็นหรือยังว่าเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นแล้วก็ยังทำบุญกับวัดอยู่อย่างนั้นน่ะทำไมไม่ไปทำบุญกับโรงพยาบาลไม่ไปทำบุญกับโรงเรียนหรือทำบุญกับหมากับแมวเขาว่างั้นน่ะมีประโยชน์กว่าที่จะทำบุญกับวัด โยม เขาว่าอย่างเงี้ย โยม แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไหว้พระก็ได้ นะ ไม่จำเป็นต้องไหว้พระไม่จำเป็นต้องมีศาสนา โยม ก็ได้นี่ยกตัวอย่างที่เขาเปรียบเทียบนะ ว่าคนเราไม่จำเป็นต้องเข้าวัดไม่จำเป็นต้องมีศาสนา ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเอาตัวเองเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจสิ่งที่พูดมาก็ถูกหมดแหละ เพราะมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนแต่ละท่าน นะแต่การกล่าวลักษณะอย่างเนี้ย อาตมาก็จะมองว่าการกล่าวแบบนี้เนี่ยเป็นกึ่งมิจฉาทิฏฐิไปหน่อย คือตีคลุม นะคือเหมารวมทั้งหมดเลยก็ไม่ถูก อย่างที่อาตมาบอกว่าถ้าเราปวดฟันซี่ไหนเราควรถอนซี่นั้น ไม่ใช่ว่าเรารู้สึกปวดฟันกรามซี่เดียวแต่เราถอนฟันอื่นๆหมดเลย เพราะคิดว่าการถอนทั้งหมดแล้วมันจะดีขึ้น นะ จริงมันก็อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นใช่ไหมไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้น ถามว่าในส่วนถ้าจะเหมารวมทั้งหมดเนี่ยวัดบางแห่ง โยมก็ ทำสาธารณประโยชน์มากมาย ถามว่าตึกโรงพยาบาลเครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆเนี่ย ถามว่าวัดมีส่วนร่วม ระดมทุนซื้อเนี่ยเยอะมากเลยนะ ไม่ต้องใครแม้อดีตเจ้าวาดวัดสวรรคารามตอนที่ท่านอยู่ที่นี่เนี่ย ท่านก็ระดมทุน นะรับบริจาคเพื่อสร้างโรงพยาบาล ตึก3ชั้น ห้องผู้ป่วยพิเศษ พร้อมระดมทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ นะตั้ง 20-30 ล้านโยมที่จะช่วยกัน พัฒนาโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยให้เจริญยิ่งขึ้นก็คือโรงพยาบาลสวรรคโลก นี่คือยกตัวอย่างเปรียบเทียบ ดังนั้นถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราจะตีคลุมทั้งหมด ว่าเห็นสิ่งนี้ไม่ดีแล้วเราจะบอกว่าไม่ดีทั้งโลกเลยก็ไม่ได้ นะเราเห็นพระแล้วบอกพระไม่ดีแล้วจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ดีหมดทั้งโลกก็คงไม่ใช่ นะดังนั้นการที่อาตมาบอกว่าเราจะเสพสื่อเสพข่าวใดๆก็ตาม นะเราจะต้องใช้สติปัญญาในการพินิจพิจารณา ด้วยเหตุและผล โยม โยมมีลูกในบ้าน3คนน่ะ ลูกคนใดคนหนึ่งในบ้านโยมทำตัวไม่ดี โยมจะบอกว่าลูกในบ้านโยมเลวทั้งหมดก็ไม่ได้ ถูกไหม อันนี้พูดด้วยเหตุและผล สถานะของเขาเท่าเทียมกันเป็นลูกอาจโยมอาจจะมีลูก9คนก็ถ้าเป็นคนโบราณมีลูกเยอะหน่อยแต่ปัจจุบันมีแค่คน2คนใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าพูดถึงคนโบราณสมัยก่อนมีลูก9คนอ่ะ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกของโยมทั้งหมดทั้ง9คน แต่หากแม้นว่ามี1ใน9ที่ประพฤติเลวทราม และโยมบอกว่าไอ้ลูกคนที่7เนี่ยมันประพฤติเลวทราม เอาลูกคนที่9ก็ได้คนสุดท้อง รักมากหน่อยเป็นลูกคนสุดท้อง ถามว่าเราบอกว่าลูกคนสุดท้องเราประพฤติไม่ดีประพฤติเลวทรามผิดศีลผิดธรรม แล้วเราจะเกลียดลูกคนที่9และเราก็เหมารวมเลยว่า ในเมื่อคนที่9มันเลวไอ้คนที่1ถึงคนที่8ก็ต้องเลวด้วย แล้วเราก็ผ่านเกลียดลูกเราหมดทุกคนเลย นะ ไม่ใส่ใจไม่ใยดี แม้แต่คนเดียวเพราะถือว่าคนที่9มันเลวคนที่1ถึง8ก็ต้องเลวด้วย นี่คือการเปรียบเทียบให้โยมฟังแบบนี้ว่าแม้การวินิจฉัยแบบนี้ก็เป็นการวินิจฉัยที่ไม่ถูกต้อง ในเมื่อลูกคนที่9มันเลว โยมก็ต้องอบรมสั่งสอนลูกคนที่9นั่นแหละ ส่วนลูกคนที่1ถึงคนที่8เขาก็ยังใช้ชีวิตของเขาปกติเราก็ยังใส่ใจเขาปกติให้ความสำคัญกับลูกเราปกติแต่คนที่9เราอาจจะต้องดูแลพิเศษหน่อยอาจจะต้องลงโทษหน่อยอาจจะต้องตักเตือน นะถึงขั้นทำโทษเพื่อให้เปลี่ยนพฤติกรรมแต่หากว่าตักเตือนไม่ได้ทำโทษไม่ได้สุดท้ายทำผิดรุนแรงมันก็ไปตามกระบวนการของกฎหมาย นี่คือยกตัวอย่างให้ท่านทั้งหลายได้ฟังในการเปรียบเทียบเชิงลักษณะเชิงเปรียบเทียบ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เกิดเหตุขึ้นในทางพุทธศาสนาเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นปัญญาชนโยม ในเมื่อเราเป็นปัญญาชนเราก็ต้องรู้จักการแยกแยะเป็นรายบุคคล นะอย่างที่บอกว่าโยมให้สิ่งนี้ถวายสิ่งนี้แล้วโยมไม่สบายใจก็ไม่ต้องถวายไง ใช่ไหม ไม่ต้องถวายเราไม่ได้สามารถที่จะรู้จักพระทุกรูปในศาสนานี้ได้โยมโอ้ยพระทั่วประเทศไทย นะตั้งหลายแสนรูป ถามว่าจะเลวหมดทั้ง 3-4 แสนรูปเลยไหมโยมว่า นะ วัด 40,000 กว่าวัดเนี่ย นะมีพระตั้ง 3-4 แสนรูปเนี่ย ถามว่าทั้ง 3-4 แสนรูปทั้งมหานิกายทั้งธรรมยุตเนี่ย รวมกันเนี่ยโยมคิดว่าจะเลวทั้งหมดไหม จำนวนแสนหลายแสนรูปเนี่ย อาตมาก็ไม่อาจกล่าว แต่ถ้าเราบอกว่าพระเลวเหมือนกันหมดชั่วเหมือนกันหมดนั่นเท่ากับว่าเราลากตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชลงมาเลยนะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราบอกว่าพระมันเลวพระมันชั่วอย่างเนี้ย เท่ากับว่าเราลากตั้งแต่สังฆราชลงมาจนถึงสามเณรตัวน้อยเลยนะเพราะถือว่าเป็นองค์กรเดียวกันนี่คือยกตัวอย่าง ดังนั้นเหตุมันเกิดที่ใด ถ้ามันจะดับก็ต้องดับที่นั้นโยม ถ้าจะแก้ก็ต้องแก้ตรงนั้น นะเหตุมันเกิดตรงนี้ก็ต้องดับมันตรงนี้ ใช่ไหมอ่ะไฟไหม้บ้านโยมโยมมองเห็นว่าไฟไหม้บ้านโยมแต่โยมวิ่งเอาน้ำไปสาดบ้านคนอื่น ถามว่ามันจะดับไฟได้ไหมล่ะ ไฟไหม้บ้านเราลุกโชติช่วงเลย เรากลับตักน้ำเอาไปราดบ้านคนอื่นเพื่อหวังให้ไฟมันดับโยม มันก็ดับไม่ได้เพราะมันแก้ไม่ถูกจุด นะมันแก้ไม่ถูกที่ไม่ถูกทาง นะไม่ถูกบุคคล แต่ก็ว่าไปตามเหตุปัจจัยนั่นแหละ นะถามว่าอาตมาเดือดร้อนไหมก็ไม่ได้เดือดร้อนหรอกโยม นะเพราะถือว่าคนที่มีปัญญาย่อมเข้าใจ นะในสภาวะปัจจุบัน แต่ถ้าคนไหนไม่มีศรัทธาไม่หนักแน่นในพระรัตนตรัยมีศรัทธาที่ไม่มั่นคงเขาก็จะงอนแง่นคลอนแคลนแบบนั้นแหละ นะสุดท้ายมันก็จะเป็นเรื่องของเขาไปซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา ในเรื่องของผู้คนนะที่เขาเสื่อมศรัทธา มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ซึ่งถามว่าคนสวรรคโลกที่อยู่ละแวกวัดอาตมาเขาก็ยังใช้ชีวิตปกติ ญาติโยมก็ยังมาทำบุญสุนทานกันปกติมาให้ทานบริจาคข้าวน้ำปกติ นะเรายังใช้ชีวิตอยู่ในสังคมของเราปกติ นะเพราะคนที่นี่เข้าใจว่าเหตุมันเกิดตรงไหนก็ระงับมันตรงนั้น นะก็ค่อยๆแก้กันไปโยมถามว่าคนเรามีดีมีเลวหมดแหละในทุกสังคมทุกองค์กร นะไม่ว่าจะเป็นองค์กรพระองค์กรนักการเมืององค์กรครูองค์กรข้าราชการต่างๆทุกหน่วยงาน มันก็มีทั้งคนดีและคนเลว ทั้งนั้นแหละถ้าเราบอกว่าคนในองค์กร ท้องถิ่นมีหนึ่งคนที่เลวก็ยุบท้องถิ่นนั้นทั้งหมดทั่วประเทศมันก็ไม่ใช่ในเวลา มันก็ต้องแก้ตามจุดเอาเถอะแล้วแต่ญาติโยมทั้งหลายจะพิจารณา ดังนั้น ถ้าเราเข้าใจในหลักของการใช้ชีวิตเราจะใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขเอาละโยมวันนี้เวลาหมดเวลา นะท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร